ไม้ไผ่คือสิ่งที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในชีวิตของคนไทยหรือคนเอเชียใต้มายาวนานมาก มีไม้ไผ่เรามีทุกอย่างสร้างบ้านทำเครื่องมือของใช้เป็นอาหารทำได้ทุกอย่าง แต่วันนี้องค์ความรู้ในการใช้ไม้ไผ่กำลังสูญหายไปอย่างรวดเร็ว การรักษาภูมิปัญญาและทักษะในการใช้ไม้ไผ่เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีพลาสติกใช้ เราต้องหันกลับมาพึ่งมัน ในการใช้ไม้ไผ่ อันดับแรกก็คือการผ่าไม้ไผ่ ทุกครั้งที่ผ่าไม้ไผ่ เราต้องผ่าครึ่งเสมอ ทีละครึ่ง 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 ไม่งั้นมันจะไม่เสมอกัน ฉะนั้นทุกครั้งที่ผ่าต้องผ่าครึ่งเสมอ ก่อนที่จะทำเป็นตอกเราจะต้องเอาส่วนท้องหรือส่วนที่ขาวๆนี้ออกนิดหนึ่งก่อน เพราะว่าส่วนนี้มันจะไม่ค่อยแข็งแรงมีอาหารเยอะสำหรับมอด ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าจะไปสานสิ่งที่งามๆเราก็จะเอาเฉพาะด้านเขียวๆไว้ แล้วก็เฉือนข้างๆออก เฉือนด้านขาวๆออกบางๆ แค่นั้นก็พอแล้ว แม้ว่ามันจะเล็กลงขนาดไหนก็ตาม เราจะต้องผ่าครึ่ง ครึ่ง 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 เหมือนเดิมเสมอ เราถ้าผ่าไม่ครึ่งปุ๊บ มันจะไม่สม่ำเสมอกัน เวลาฉีกออกมันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นอันนี้คือเทคนิคที่สำคัญมากในการผ่าไม้ไผ่พอมันเล็กมากๆเข้า ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำเป็นตอก ขั้นตอนนี้จะต้องผ่ามันนิดหน่อยครึ่งๆ เสร็จแล้วก็ฉีกออกเนี่ยจะทำให้มันบางสม่ำเสมอกันมาก ไม่งั้นฝั่งหนึ่งจะใหญ่ฝั่งหนึ่งจะเล็ก ทำให้ไม่เสมอกัน การฉีกผ่าด้วยมีดนิดหนึ่งแล้วก็ฉีกเนี่ยทำให้มันได้เส้นตอกที่บางมากๆเลย อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับในการสานงานที่ประณีตมากขึ้น การทำตอกนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไร ถ้าแค่จะมัดของหยาบๆสักๆไม่สำคัญมาก เราก็ไม่ต้องบางมากก็ได้ อันนี้คือตอกที่ได้ อันนี้เขาจะสานกระติบข้าว เนี่ยมันจะบางมากเลย เมื่อได้ตอกเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็คือการสาน เขาจะสานกระติบข้าว กระติบข้าวเนี่ยเขาใช้เทคนิคการสานชื่อว่าลายสอง ลายก็คือแบบในการสานนั่นเอง ลายสองก็คือยกทีละสองชิ้น แล้วก็เสียบอีกตัวหนึ่งสานเข้าไป เขาเรียกว่าลายสอง ลายสองเป็นเทคนิคในการจักสานที่คนใช้เยอะมากตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน เพราะมันเป็นลายที่ทำให้ดูแข็งแรงแล้วก็สวยงาม ทนทานด้วย ลายสองก็คือยกขึ้นทีละสอง แล้วก็ ตักออกทีละสอง ทีเนี้ยคนสมัยก่อน อะไรที่ประณีตงดงามเขาก็จะใช้ลายสองเป็นหลัก ทำเป็น ผนังห้องเป็นอะไรได้หมดเลยของใช้ทุกอย่าง ตะกร้ากระติกน้ำ อะไรต่างๆก็ใช้ลายสองกันเป็นส่วนมาก อันนี้คือการเริ่มต้นทำ กระติบข้าวเขาเริ่มต้นแบบนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะต่อมันไปเรื่อยๆ มันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้น ไปเรื่อยๆ การสานไม้ไผ่ เราสามารถสานได้ ในหลากหลายชนิดมากหลายอย่างที่เราจะใช้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นถังตักน้ำเป็นตะกร้าเป็น หวดเป็นเครื่องมือจับสัตว์เป็นของเล่น เป็นอะไรต่างๆได้หมดเลย เราจะทำให้ประณีตวิจิตรพิสดารก็ได้แล้วแต่เราจะทำไป ฉะนั้นมันจึงเป็นศาสตร์ที่น่าทึ่งมากที่ มนุษย์ได้พัฒนาและส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้มาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เหลือแต่คนที่อายุมากเท่านั้นที่ยังทำอยู่ ส่วนมาก วัยรุ่นคนรุ่นใหม่จะไม่ทำเลย ผมเห็นเด็กสมัยก่อนเดินสานแบบนี้ไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนเขาจะเสร็จอันหนึ่งเสร็จแบบนี้อันหนึ่งขากลับมาก็ได้อันหนึ่งฉะนั้นเวลาเขาไปโรงเรียนเนี่ย เขาก็จะได้กระติบข้าวหนึ่งอันเสร็จมาเลย อันนี้คือทักษะ ของคนในสมัยก่อนซึ่งเด็กนักเรียนในรุ่นนั้นก็คือคนที่อายุมากแล้วในวันนี้นั่นเองแต่วันนี้ ไม่มี คนรุ่นใหม่สนใจเรื่องแบบนี้อีกเลยน่าเสียดายมากกลัวว่ามันจะหายไปถ้าองค์ความรู้เหล่านี้หายไปแล้วไม่มีพลาสติกใช้เราจะทำยังไง นี่คือ ความงดงามของการสานที่มีความประณีต สวยงาม และ มีความทนทานในการใช้สอยเป็นอย่างยิ่ง มันเป็น องค์ความรู้ที่ชาญฉลาดมากเขาจะสานเป็นสองชั้นทำให้ข้าวยังอุ่นอยู่ได้นานเพราะตรงกลางมันกลวง มันเป็นผนังสองชั้นอยู่ข้างใน อันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่คนใช้มายาวนานหลายร้อยปีแต่ทุกวันนี้คนมักจะใช้กระติกน้ำแข็งพลาสติก ใส่ข้าวเป็นหลักซึ่งพลาสติกที่เราใช้กลับเป็นพลาสติกที่ใส่น้ำแข็งไม่ใช่ใส่ของร้อนเลย ทุกวันนี้คนภาคเหนือคนส่วนมากคนภาคเหนือก็ยังใช้กระติกน้ำแข็งเป็นหลักในการใส่ข้าวกระติบข้าวแบบนี้จะเหลือทางอีสาน เป็นส่วนมาก มันน่าเสียดายมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากระติกน้ำแข็งจะปลอดภัยขนาดไหนในการใส่ อาหารกิน นี่คือกระติบข้าวที่คนยังใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่คนทำกลับน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ มันน่าเสียดาย นี่ก็ จะไปวัดไปใส่บาตร ก็จะเอากระติบข้าวแบบนี้เดินเข้าวัด องค์ความรู้ ทักษะในการสานกระติบข้าว สามารถทำเป็นลวดลายต่างๆได้ มากมายหลากหลายมาก ฉะนั้น การเรียนรู้ที่จะ จักสานไม้ไผ่ คือองค์ความรู้ที่จะทำให้เราพึ่งตนเองได้ ในหลากหลายทิศทาง แม้วันนี้คนจะไม่นิยมใช้ แบบนี้ แต่ถ้าเราเอามาดัดแปลงทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นเครื่องประดับทำเป็นกระเป๋า หิ้วอะไรต่างๆได้หลากหลายมาก ฉะนั้น เราไม่ควรให้ภูมิปัญญาและทักษะในการจักสานสูญหายไป ใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องนี้ จำเป็นต้อง เรียน หาที่เรียนให้ได้ ทุกวันนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะเรียนสิ่งเหล่านี้ นี่คือผลงานของชาวบ้านที่บ้านนาสมัย ที่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหมู่บ้านนี้แต่ก่อนทำทั้งหมู่บ้านแต่ตอนนี้ก็เหลือน้อยลงน้อยลงและก็จะเหลือแต่รุ่นนี้เท่านั้นเอง ฉะนั้นใครอยากส่งเสริมหรือสนับสนุนอยากจะซื้อออนไลน์ก็สามารถติดต่อได้ ถ้าอยากจะมาเรียน ก็ไม่น่าจะยากเกินไปที่จะติดต่อ มีเบอร์ติดต่อที่ท้ายวิดีโอนี้ด้วย ฉะนั้น เรียนรู้รักษาภูมิปัญญาอันมีค่านี้ไว้ไม่เสียหายครับ